วันนี้ได้พากันขับลูกกระได,ข,ไดขั้นกระไดขึ้นทํำลง่าำอันนี้เรียกว่าการทําบุญกับถนนหนทางเพราะว่าทางขึ้นกระไดน,นั้นถ้ามันเขียวแล้วมันลื่น เมื่อเราขัดแล้วก็สะอาดสวยงามแกก็ไม่ลื่นอันนี้เป็นผลเป็นอาน,นิสงส์ทางเราทุกคนที่พากันขัดด้วยเพราะเราผู้ขัดผู้ทำสะอาดก็จะได้ขึ้นลงทางสายนี้ทางสายอื่นเราเป็นอย่างไปบาได้ จำเป็นต้องไปทางเส้นนี้เมื่อเราทำสะอาดก็มีความทุกข์บ้างเล็กๆน,น้อยๆพอสมควรแต่ว่าการขัดจิตใจของเราด้วยสมาธิภาวนาเนี่ก็เหมือนกันกับเราขับกระไดขึ้นลงให้มันหายลื่นนั้น ธรรมดากิเลสในใจมนุษย์คนเรานั้นมันคอยมีกิเลสต่างๆโง่ขึ้นมาอยู่เสมอๆถ้าใครไม่ขัดไม่เกลาไม่เพชดไม่ถูมันก็ขึ้นสนิมเหมือนกระไดขึ้นธรรขึ้นวัด ท่เล็ดในหัวใจของคนเรานั้นไม่ใช่มันมองเห็นในทางตามันมองไม่เห็นดูไม่เห็นแต่มันจะกดอยู่ภายในแสดงออกอยิ่เล็ความโกรธมีมากน้อยเท่าไรมันก็เต็มอยู่ในร่างกายคนเราแต่เราจะดูด้วยตาหนังไม่เห็นต้องภาวนาดู จึงมีระเบียบร,ร,รมเนียมในทางพุทธศาสนาว่าผูป้ปฏิบัติดีปฏิบัติทอบนั้นจะต้องภาวนาสมถภาวนาต้องทำใจให้สงบคือให้ใจนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวให้ได้เสียก่อนถ้าไม่อย่างนั้นมันมองไม่เห็นมองไม่เห็นสนาอาศนินใจ เน่ห์กิเลสคือความกรอดลอบหลงนั้นความกรอดลอบหลงหลงนั้นมันอยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในหนังห้มอ,อยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไปความจริงมันก็ไม่ลึกไม่ตื้นไม่หนาไม่บางเท่าไหร่ก็เท่าตัวเราคนหนึ่งคนหนึ่งนั่นเองถ้าจะว่าความยาวของตัว ิเลสตัวเราก็คือว่ายาววาหนึ่งของเจ้าของเองกว้างก็สอบกรรมมาหนาก็คืบหนึ่งคืบเดียวเท่านั้นจิตใจก็อยู่ในร่างกายสังขารที่ว่านี้แต่มันจะอยู่อย่างไรก็ตามมันก็ยากที่จะเลิกได้ละได้ เพราะว่ากิเลสกิเลสนี้มันย่อมจิตย่อมใจของเราให้หลุ่มหลงม,ม,มัวเม,มามาตั้งแต่นานแล้วพระพุทธเจ้าท่านใช่ว่าอนเนกชาคือว่านับพบนับชาติไม่ทวนแล้วกิเลสมันมาหลงติดอยู่ข้อาอยู่กับกิเลสลาะโทสะโมหะ ติดโยในเนื้อในหนังในเส้นในเอ็นในกระดูกติดโยในตับในไตในไส้ในคงติดโยกับน้ำเลือดน้ำเหลืองอสุภกรรมฐานไม่กำหนดพิจารณาก็เลยมาหลงโย่ติดโยคลองโย่จึงมาเห็นดิดเห็นดีว่าการเกิดมาเป็นสุขจะแสวงหาความสุขแต่เตียงในเนื้อในหนัง จึงพบแต่ความทุกข์ตลอดกาลระพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ตั้งใจปฏิบัติบูบชานั่งสมาธิภาวนาจนได้ตรัสสูโพระอนุตตะสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์ก็ช่วยโปรดมนุษย์และเทวดายินพรมเมื่อพระองค์ช่วยโปรดช่วยสอนนั้นพระองค์ แสดงธรรมปรัพระธรรมเทศนาแสดงถึงความสุขความทุกข์ของมนุษยรร์สัตว์ทั้งหลายแสดงถึงความบนเวียนไม่จบไม่สิ้นในความอยากความดิ้นรนของตัณหาในใจของคนเหล่านั้นท่านว่านัตถิตัณหาสมานาที เมื่อน้ำจะเสมอด้วยปัญหาไม่มีเมื่อน้ำลำคลองนั้นยังเต็มฝั่งในฤดูฝนแม่ที่ลำห้วยเล็กๆหน้าถ้ำสองของเราก็ยังเต็มเมื่อคาวที่ฝนตกแรงๆมันเต็มจนกระทั่งดังถึงถึงคือมันน้ำมันเต็มฝั่ง มันไหลแรงกระทบเสียงมันกด็ดังแสดงว่าน้ำมันยังมีเวลาเต็มแต่ปัญหาของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้นไม่มีเมืองขอจิตใจที่เลสไม่ภาวนาที่คนเราคิดว่าได้อย่างนี้แล้วจะพอดีอย่างนี้แล้วจะพอภาวนาเท่านี้แล้วจะพอไม่มีเมืองพอ ถ้าใครจะหาความสุขสะดวกให้แก่จิตใจกิเลสนั้นเป็นทุกข์เปล่าไม่มีพอไม่มีเต็มท่านเกียดตันหาเป็นอย่างนั้นจึงจำเป็นโยดีทุกคนจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาว่านึกอย่างไรจเจริญอะไรจิตใจของเรานี้จึงจะสงบระงับตั้งมัน่น เป็นสมาธิภาวนาเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวลงไปให้ได้นั่นเป็นหน้าที่เราทุกดวงใจจะต้องเอามาคิดมาพิจารณาทั้งขั้งที่มันมีอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจของเราทุกคนแต่ใจิตใจของคนเราก็คิดไม่ได้มองไม่เห็นว่า การทำใจของตนให้สงบระงับน,นั้นจะต้องนึกจะต้องเจริญอรไรหลักของพระพุธธทธเจ้าท่านก็ให้เจริญมารณะกรรมาฐานบ้างพุโทโธคุณพระพุทธเจา้าบ้างมารณะกรรมาฐานนั้นคือทาให้นึกถึงความตายอสุภะกรรมาฐานนั้นทนให้นึกถึงว่า ร่างกายสังขารของคนเราและสัตวโลกทั้งหลายนั้นไม่ใช่เป็นของสวยสดงดงามประการใดเลยเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆแต่ว่าถ้าเราฟังเท่านี้นยังไม่พอจะต้องทำใจของเติมให้สงบระงับตั้งมั่นลงไปแน่แๆเต็นดวงเดียว แล้วก็เพียนเพ่งดูว่าพระพุทธเจ้าท่านตัดไว้ว่าร่างกายสังขารลูกประขันขาสองเข็งสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้เป็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆต,ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มาแล้ว จนกระทั่งเกิดมาเจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปจนหมดทีดความเจริญใหญ่เลวตา่างความไม่สะอาดมันก็เต็มไปอยู่ในร่างกายสังคารอันนี้ชีวิตของคนเราที่เป็นมาได้ก็โยได้เพราะของไม่สะอาด เอาของไม่สะอาดมาหล่อเลี้ยงดูแลรักษาอยู่ร่างกายสังขารนี้จึงเป็นมาได้เมื่อเป็นมาได้แล้วเราก็ต้องตั้งจิตตั้งใจภาวนาพิจะะารณาดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาอันชอบคือให้เห็นว่าธาตุดินก็ดีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่คนเรามาสมมุติว่า เป็นตัวเราเป็นของเหล่านี้อันนี้ความจริงนั้นพระองค์ให้รู้ว่ามันเป็นของไม่สวยไม่งามจริงๆถ้าจะว่าถึงบาดแผลก็คืออายตนะทั้งหลายพาวานทางเก้าได้แก่ตาตาสองข้าก็เป็นตาสองป่องเป็นสองซอก ก็สแสดงว่ามันเป็นบาปเป็นแผลอยู่อย่างนี้ตลอดชาติหูสองข้างก็ทะลุเข้าไปในกระโหลกศีรษะก็กสะแสดงว่าทั้งสองหูนี้ก็คือว่าเป็นป่องเป็นอายตน,นะเป็นทะลุโป่ปงเป็นบาปเป็นแผลนั่นเองแล้วจมูกก็มีสองปอง สองดูก็เป็นบาปเป็นแผลนั่นเองเท่านี้ก็เรียกว่าเป็นบาปเป็นแถลหกแห่งแล้วยังอีกเทาวานปากสำหรับบริโภคอาหารสิ่งปฏิกูลโสโคกนำเข้าไปโซ่ร่างกายสังขารนี้ก็แสดงถึงว่า มันเป็นช่องเป็นทางเป็นบาดเป็นแผลเป็นที่ไหลเข้าเทออกในปากนี่หกแล้วก็เจ็บกับปากที่บริโภคอาหารก็ยังเหลือโยคือทวานหนักทวานเบาทวานหนักทวานเบา,า,เบาก็เป็นที่ทายทิ้งเศษอาหารการกินของมนุษย์ที่เอาไปเลี้ยงร่างกายแล้ว คนไหลออกมาเป็นเศษอาหารไหลออกมาทางหนึ่งเรียกว่าเป็นถาดนา้ําถาดดินถาดนา้ํารวมโดยตัวของคนเราตัวเราทุกคนนั้นรู้ให้ดีพิจารณาให้ดี<ม>ก็จะเห็นแจ้งด้วยสติสมาธิปัญญาของตัวเองจึงจะเลิกได้ละไดะ้ถ้าเพียงแต่เราฟังแต่เราไม่เอามาพินิจ พิจารณาจนเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบก็ยังแก้ไขอะไรไม่ได้ต้องเอามาเพี้ยนเพ่งดูที่พันว่าเป็นปองเป็นช่องเป็นทางเป็นบาปเป็นแผลทั้งเก้าแห่งเรียกว่าทวารทั้งเก้าทวารทั้งเก้าน่แหละถ้าผู้ใดเอามาพิจารณาจนเห็นว่า ไม่น่าไว้าวางใจเพราะมันรอความแตกดับทำลายตายได้ทุกเวลาไม่ใช่เราอยู่สบายทุกวันนี้ที่ว่าสบายนั้นเราว่ากันไปด้วยความโง่เขาเบาปัญญาความจริงแล,ล้วร่างกายสังขารของมนุษย์เราทุกคนนั้นไม่ใช่สบายเต็มไปด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเจิดไข้ได้ป่วยนั้นมันก็นับไม่ถ้วนมันจะเกิดอะไรขึ้นมาได้ทุกเวลาพระพุทธองค์ท่านว่าให้นึกถึงความตายคือว่าคนเราที่เกิดมาแล้วมันตายได้ทุกลมหายใจเข้าตายได้ทุกลมหายใจออก เมื่อใ,ใครเจ็ดดีวิเศษขนาดไหนก็ตามละกิเลสพร้อมทางวาสนาเหมือนพระศา,าสด,ดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าอันความแตกดับของรูปร่างกายคือความตายนั้นก็ยังไม่ยกเว้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ยกเว้นพระอรหันตาทินาศเจ้าทาั้งหลายพายามตุราชคือความตายก็ไม่ยกเว้น ไม่มียกเว้นใครๆทางนั้นเมื่อได้เวลาถึงเวลาแล้วก็เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเพศมีภัยต่างๆน,นานามากมายนับไม่ถ้วนแต่ใครจะไปทำนายทายทักว่ามันจะตายเพราะเหตุนั้นเจ็บกะเหตุนี้นั้นก็ไม่ถูกไม่ไดับแต่ว่าโยไปเถิดเกิดแก่เก็ดไข้แล้วผลที่สุดมันก็ต้องตาย มันตายนั่นคนเราก็คิดเอาเองว่าถ้าข้าพเจ้าตายถึงเวลาตายจะขอให้ตายแบบสบายสบายแบบนั้นแบบนี้ไม่เอาแบบอุปัศวัยเหตุไม่เอาข้าจะเอาตายแบบสะดวกสบายง่ายๆมันไม่ค่อยได้แต่เวลามันได้ขา้ามันไม่น่าเป็นไปมันก็เป็นไปได้ ไม่น่าตายมันก็ตายได้ไม่น่าเจ็บมันก็เจ็บได้เพราะว่ามันเป็นกฎธรรมดาของสังขารทางลายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเป็นไปได้เราไม่ต้องการปราถนาจาเรียนคาถงคาถายิดคาความรู้ไม่ให้แก่มันก็ไม่ฟังก็แกไปทุกวันคืนเดือนปี่จเรียน ตรวจอะไรแก้ไขไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่ฟังจนกระทั่งบางคนเดินไปดีๆคนอื่นเขาไปก็ไม่มีอะไรหักพังเวลาตัวผู้จะมีภัยอันตรายเดินไปสมมติว่าเดินไปในสะพานสะพานก็หักหมายถึงสะพานไม้ เวลามันจะเกิดขึ้นมันไม่บอกล่วงหน้ามันเป็นไปเสแล้วกจึงรู้ภายหลังว่าเหตุใดจึงมาเป็นอย่างนี้มันจะแก้ไม่ได้แล้วบางคนก็เวลาพัดตกหกล้มก็ถึงขั้นแตกดับตายไปเลยก็มีเยอะแยะนับไม่ท้วนพระพุทธเจ้าผู้เป็นสัพพัญโยท่านจึงเตือนไว้ว่า อันมาลณะภนะัยคือความตายนั้นให้พากันนึกบ่อยๆเจริญบ่อยๆเ,เอามาสอนจิตสอนใจของตัวเองให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกสูดลมหายใจเข้าไปก็ให้เตือนจิตใจ,จดวงผู้รู้ภา,ายในนี่ว่าตัวรานี้อาจจะตายทุกลมหายใจเข้าเมื่อลมหายใจออก ก็เตือนใจของตัวเองว่าเราอาจจะตายทุกลมหมายใจออกทั้งเข้าทั้งออกมันตายได้ทุกเวลาจึงไม่ควรประมาทเมื่อผู้ใดไม่ปะบาทนึกถึงมรณะใครคือความตายต้องมาถึงตนแน่ๆอันนี้แหละเป็นอุบายที่จะแก้กิเลสตัณหามาณะทิฏฐิ ความพุ่งเฟ้อเห่อเหิหมใดๆจะสง,งบหลังงนับไปถ้าเห็นมะนะครณะไยคือความตายในจิตใจของตนจนได้รับความสลดสังเวชว่าความตายหนอมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้วสัสตร์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วหนีไม่พ้นจะหลบไปไหนเลกไปไหนเพื่อให้พ้นจากความตายคนที่สุดก็ไม่มีใครพ้นไปได้ ต้องตายทุกคนทุกลายไปนี่แหล,มแลนะมรณะกรรมฐานจงผากันาาากาเตือนใจของตนให้รู้สึกสำนึกอยู่ทุกเวลาพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเราตถาคตนะเรื่องความตายนี้ไม่ได้หลงไม่ได้ลืมเลยลงเข้าไปพระอ,องค์ก็ตามดูว่ามันจะแตกดับเมื่อใดเวลาใด ท่านก็รู้ลมเข้าไปรู้ว่าตายเวลาลมออกมาท่านก็รู้ว่าตายได้เหมือนกันเวลามันจะตายจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามเมื่อจะถึงเวลาตายมันต้องมาตัดที่ลมหายใจเ่ยลมหายใจเข้าไปแล้วสูดลมหายใจเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย จะมือลมหายใจออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายตกลงก็ว่าตายทั้งขึ้นตายทั้งลองเป็นอยู่อย่างนี้เวลามันจะตายนั่งดีๆโยก,ก็าตายเดินไปดิดๆเป็นลมลม่ลมลงไปก็ตายพูดยาตาใสเทศนาว่าการอยู่ก็าตายแต่เวลามันจะตายเขามันไม่ได้เลือก ตายได้ทุกเวลาบางพระบางองค์อุปัชาบางองค์ใกล้เข้าพรรษาอย่างนี้แหละบวชพระบวชเนนบวชนากบวชเนรบวชพระก็ยังไม่แล้วเนืยมากก็หยุดไปเอาไว้บวชวันใหม่แทนที่จะถึงขั้นบวชวันใหม่คืนแรกนั่นแหละ มันเหนื่อยหรือมันถึงเวลาลมหายใจขาดก็เลยตายในกุฏิวิหารที่ท่านนอนนั้นหละไม่มีใครรู้ตื่นเช้ามาพระเนนไปรวมกันที่สาลาไปบินธรบาตเอ๊ะทำไมอุปชาปันนี้ยังไม่ลงมาจากกุฏิเลยท่านไม่สบายมากเหนื่อยมากหรือให้เมนไปตามดู เที่ไหนาได้ไปถึงแล้ท่านยังนอนไม่ตื่นคือว่ามันตายแต่กลางคืนโน้นไม่มีใครรู้พอไปจับปลายเท้าปลายตีนมันแข็งกระเทือนถึงศีษะคุณเลยนี่แหละมรณะนะความตายหน้าที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นอุปชายะบวชพระภิกษุสามเณรได้ พยาัมจุราศก็ไม่ยกเว้นถ้าคนเราธรรมดานี่เราย,ยกเว้นให้ไม่เป็นไรอย่างไม่ได้ก็ให้รอบวชพระเมรุก่อนเต่นีลไม่รอเอาตายไปเสียก่อนนี่แหละให้เราพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูบชาภาวนายาได้มีความทอถท้อย จงพากันเตื่นขึ้นลกขึ้นฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราที่พระองค์ทรงตรัสว่าเราตถาคตไม่ได้หลงหลือลมเข้าไปกันนึกได้ว่าพระองค์ท่านตองตาทุกลมหายใจเข้าเวลาลมออกมาพระองค์ก็นึกได้เตือนใจของพระองค์ได้ว่าตายได้ทุกลมหายใจออก เมื่อท่านนึกได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ไม่ละมาแเล้วทุกคนก็ให้พากัานึกกันจเจริญตั้งใจให้ดีตั้งใจให้อยู่ตั้งใจให้สงบตั้งมัน่นแล้วก็จะระลึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกเองเมื่เป็นอบายธรรมโดยย่นยอ่อเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหน,นดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยเอากาละชะนีสัพพิโยวิวัิชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภว,วัตวันตรายโยสุขีตีกายุโกภวะ อะพิวาธานาสีริสนิจจังวุธาปัจจายิโนจตตาโรธรรม,มาวัตันติอายุวันโนโสขังสาลัง